ค่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ วันนี้แอนพามาเดินตลาดนะคะ มาช้อปปิ้งเนาะ โอ้โห ร้านค้าของเยอะแยะมากเลยนะคะ ผลไม้สดมากเลยแอน แอนจะเอาอะไร
นั่นแหละ ไป
สดสดเนาะ
อืมสดจริง
ใช่ แอนชอบอะไร
ๆผลไม้สดๆทั้งนั้นเลย
อ๋อเนาะ
ไปหาอะไรไปหาแต่ของเจ
ไปไปหาอาหาร
แต่ว่ามันมันมันยังไม่เห็นมาเลยสิ
ยังไม่เห็น ชอบมากเลยนะคะ ผลไม้นะคะ ห้างนะคะ แอนก็จะหานะคะ วันนี้ก็มา มากับป้านะคะ ว่าจะติดรถนะคะ กลับบ้านนะคะ วันนี้กลับบ้านด้วยนะคะ เพราะว่ามาเสือมาที่สกลนะคะ ก็เลยมากับพร้อมป้าด้วยนะคะ แอนก็มานะคะ ที่ศูนย์ซัมซุงนะคะ
มันไม่มีเลยเจ้ย
มาที่ศูนย์ซัมซุงเนาะ ก็เลยติดรถมาด้วยนะคะ แล้วก็ว่าจะกลับไปบ้านก่อนนะ ว่าวันไหนเนาะ วันไหนจะได้กลับมาที่จำปาดงอีกนะคะ แล้วก็นะคะ มาถึงสกลแล้วนะคะ ตอนนี้ เดินช้อปปิ้งต่อนะคะ
ตู้พวกเอาอาหารเจอะไรก็ไม่ไม่เห็นเลย
ไปหาตรงไหน อยากได้อะไรก็เนาะ
ส่วนมากมันมี
แอนไปหาซื้อของก่อน ของหลายอย่างมากเลยนะคะ โอ้ สดใหม่
ยังไม่มาลง
อาหารก็มีเยอะแยะ
เฮ้ยก็ยังไม่มาลง
เยอะแยะก็ยังไม่มีเลยบ่
โอ้ก็ยังไม่มาลงเลย
อืม
มันมีแต่พวกนี้นี่ มีแต่พวกหัวไชโป๊แค่นั้นเอง
อืมก็หาดูดีๆ
หน่อไม้อะไรนะ
หาดูดีๆ บางทีมันมี ซื้อของต่อเนาะ ก็มากับแอน แอนก็นะคะ หาแต่อาหารเจนะ หาแต่อาหารเจนะ วันนี้อากาศเย็นมากเลยนะคะ ฝนก็ตกทั้งวันนะคะ
ถ้าแมคโครมันจะมีอยู่
มาก็ยังไม่หยุดอยู่
ถ้าแมคโครมันจะมีอยู่
วันนี้ก็
ถ้าแมคโครมันจะมีอาหารเจ
โอ้
ขายอยู่ในแมคโคร มันมีลูกชิ้นมีพวกเป็ดมีพวกลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไม่มีเลยบ่
อันนี้ไม่มี
โอ้ ลำบากเหมือนกันเนาะ กินเจนี่มันหา
ไม่เราเราเราไม่อยากไปสั่งที่ Lazada
โอ้โห
ถ้าสั่ง Lazada มันมันจะมาเป็นกล่องแล้วมันจะคิดค่าส่งเป็นกล่อง
<laughs> โอ
มันจะสูง
้
สูง
นะคะ ดูแล้วกันนะคะ ว่ามีอะไรถูกใจบ้างนะคะ ก็คงจะมีเยอะอยู่เนาะ
เจ เจ เห็นตัวเจมาเริ่มเลยเนี่ย
อืม
อืม
ตัวเจเบอร์เริ่มเลยก็นะคะ ชอบอะไรก็เอานะ
มันเป็นพวกอาหารนะนี่อาหาร โอ้นี่อาหารสำเร็จเจ๊นี่ไง
เจอแล้ว
นี่ไง
อื
แต่ว่ามันเป็นพวกอาหารสำเร็จเนี่ยนี่
ม อืม สำเร็จก็อ๋อ โอ้ ผลไม้ ผลไม้นี่สุดยอดมากเลยนะคะ เราก็หาดูเนาะ มาไหนๆก็ได้มาแล้ว มาแล้วก็มาเที่ยวช้อปปิ้งกันบ้างเนาะ เผื่อมีอะไรถูกใจนะคะ จะซื้อไปฝากนะคะทางบ้าน แต่ผลไม้คงนะคะ ไม่ได้ซื้อเนาะ เพราะว่าผลไม้นะคะ มันคงจะมีเยอะอยู่ แอนก็ไปนะคะ หาดูว่าแอนเขาชอบ เขากินเจมันก็เลยหา หาดูว่ามีอะไรถูกใจนะคะ โอ้โห มาถึงแล้วก็หาดูเนาะ ของชอบ มันไม่เหมือนกันนะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราก็ไปกินอาหารบ้านๆเราธรรมดานี่แหละ ไม่ได้ซื้ออะไรมากมายนะคะ เพราะว่ามันก็ เอ่อ ของก็
เจ๊ซื้ออะไร
ไม่ได้ซื้ออะไรหรอก
ไม่ได้ซื้ออะไรนะช้อปปิ้งเนาะ
มาช้อปปิ้งเฉยๆเนี่ย
อืมมาเดินช้อปปิ้งกัน
อืม เราก็ไป ซื้อของไปกินหาเก็บกินของบ้านๆเรา โอ้ สละ สละ
สาวรสลูกใหญ่มาก
อืม โอ้โห สวรสเนาะ มีสละ มีอะไรเนี่ย โอ้โห สดใหม่
เขียวเสวย เขียวเสวยมาก อะไรนี่เจ๊อะไร
เนี่ยมัน
อะไร อะไรนี่ตีบตีบตีบ
น้อยนา น้อยนาแบบไม่มีอะไรเนาะนี่
ตีบไม่มีเม็ด
อืม ใช่เนาะ
โอ้โห
โอ้ ผลไม้สดๆ โอ้โห เดินช้อปปิ้งไปเรื่อยๆเนาะ สวยมากเลย ทุกอย่างนะคะ สดใหม่ โอ้โห ส้มเนี่ยโห
ไปไปห้องน้ำ
ไป ไปเลยนะคะ ตอนนี้เราก็นะคะ เดี๋ยวจะพาแอนแอนไปเปลี่ยนหน้าจอนะคะ หน้าจอแตกนะคะ นี่นะคะ อืม เรามาช้อปปิ้งกันนะคะ มาเที่ยวช้อปปิ้งกันนะคะวันนี้ โอ้ มีอะไรบ้างเนาะนี่นะคะ มีทุกอย่างนะคะ มีทุกอย่างนะคะ เสื้อผ้าอาภรณ์ก็สวยทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็จะไปตรงไหนดีเนาะ มาฝั่งทางนี้กันบ้างนะคะ โห เยอะแยะมากเลยเนาะ มาช้อปปิ้งกันนะคะ ชอบอะไรนะคะ กว้างมากเลยนะคะ มี วันนี้เรามีโอกาสนะคะ ได้มาช้อปปิ้งนะที่โรบินสันเนาะ โอ้โห ใหญ่มากเลยนะคะ ต้องการสินค้าอะไรนะคะ มีทุกอย่างนะคะ อ่า ไหนเนาะ ค่ะ ได้มีโอกาสมานะคะ วันนี้ เดินซื้อของต่อจ้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ